สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดใช้งานนะครับหลากหลายนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีมีดลาบนะครับ มีดลาบเล็กครับ ราคา 250 บาทนะครับ แล้วก็มีดแรมโบ้ด้ามบ้องเหล็กนะครับ ราคา 600 บาทนะครับ แล้วก็มีด อีโต้นะครับ เป็นอีโต้ใบจอบหมุนนะครับ ราคา 450 บาท แล้วก็มีมีดเหน็บปลายบัวของช่างยันนะครับ ราคา 450 บาทนะครับ เท่ากับอีโต้ใบจอบหมุนนะครับ ขนาดของมีดคร่าวๆนะครับ นี่ครับมีดลาบเล็กนะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ ใบยาว 9.8 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.9 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ เล่มที่2นะครับ ใบยาวอยู่ 9.9 นิ้วครับ ใบกว้าง 1.8 นิ้วครับ สัน 5 มิลครับ เล่มที่3ครับ ใบยาว 10 นิ้วครับ ใบกว้าง 1.9 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ ราคา 250 บาทนะครับ ทุกราคาเป็นราคาที่พร้อมค่าจัดส่งเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมาเป็นมีดแรมโบ้ด้ามบ้องเหล็กนะครับ นี่ใช้งานหนักได้เลยนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ แรมโบ้ด้ามบ้องเป็นเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมัน ตัวใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ราคา 600 บาทนะครับนี่ใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับ
แล้วก็อ้ายในว่าใจ
ต่อมาเป็น อีโต้ใบจอบหมุนของช่างทำนะครับ เล่มนี้อยู่ที่ 10.2 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ นี่ติดตรงนี้ครับช่างทำนะครับ ใบจอบหมุนเขาจะมีรูอยู่ 2 รูนะครับ ตัวนี้ตีครบเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยเป็นรอยยับตรงนี้ ก็คือรูนะครับ 450 บาทนะครับ ต่อมาครับเล่มนี้อยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ตัวนี้ก็ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับ 450 บาทนะครับโตจอบหมุนนะครับ ต่อมาเป็นมีดเหน็บปลายบัวนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ ขึ้น รูปมาจากเหล็กแหนบตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 11.8 นะครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 7 มิลนะครับ มีดเหน็บปลายบัวช่างยันนี่สวยมากเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ปลายเขาจะ สองข้างจะเท่ากันเหมือนกับดอกบัวนะครับ ก็เลยเรียกว่ามีดเหน็บปลายบัวนะครับ เป็นทรงอีเหน็บคล้ายๆเหน็บย้อนยุคเหน็บโบราณนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับเนี่ย รับประกันความคมเลยครับ ช่างยันแหนบแท้นะครับ 450 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนราคากันอีกทีนะครับ มีดลาบเล็กเหล็กแหนบนะครับ 250 บาทครับ แรมโบ้ด้ามบ้อง 600 บาท อีโต้จอบหมุน 450 บาท มีดเหน็บปลายบัว 450 บาทนะครับ สนใจแบบไหนทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ